เปิดตัวแล้วที่ใต้หวัน HTC Desire 20 Plus ใช้ชิป Snapdragon 720G กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ เปิดตัวแล้วที่ใต้หวัน HTC Desire 20 Plus ใช้ชิป Snapdragon 720G กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Htc ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น HTC Desire 20 Plus ที่เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับสเปคแบบครบเครื่องกันเลยทีเดียวครับ จะมีสเปคเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด 164.9 คูณ 75.7 คูณ 9 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 203 กรัม หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด HD+ 720 คูณ 1,600 พิกเซล สัดส่วนการแสดงผล 20:9 ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 720G Octa-Core ความเร็ว 2.3 GHz ให้แรมมาที่ 6 GB ส่วนรอมให้มาที่ 128 GB เพิ่มได้ด้วย micro SD card ระบบปฏิบัติการ Android 10 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.8 พร้อมระบบ PAF กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.2 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.4 ครับ ส่วนกล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ depth ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.4 และกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.0 ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับ 2 ซิมการ์ด รองรับ 4G LTE มี Wi-Fi แบบ Dual Band Wi-Fi Direct Hotspot มีบลูทูธ 5.0 มี NFC มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีพอร์ต USB Type C มีเลือกทั้งหมด 2 สีคือ สีส้ม และสีดำครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 15 วัตต์อีกด้วยครับ มีราคาอยู่ที่ 8,490 ดอลลาร์ใต้หวัน หรือประมาณ 9,200 บาทครับ สมาร์ทโฟนรุ่น HTC Desire 20 Plus จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศใต้หวัน ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมนี้ครับ แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลว่าจะเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ